สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้นึ่งปลา นึ่งปลาค่อค่ะนึ่งปลาช่อนค่ะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ เดี๋ยว เอาอัน ให้โฟกัสก่อน โอ้ย
โหก้างเยอะมาก
มาพร้อมกับก้าง
ฮะ
เออ นี่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอากินมันเนี่ย ก้าง <laughs> มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกัน อืม บวกบวบ หนึ่งจนเปื่อย
ฮะ
กะหล่ำ ฟักทองกินไหม
อืม นะคะ อืม
บื้อหน่อย <laughs> ลูกตาฮักตาฮักค่ะ มันเกิดอยู่หลังบ้านเนี่ย อืม มันพร้อม มัน
อันก็รู้สึกว่ามันมัน
อร่อย อืม มันแก่แล้วค่ะ แต่มันหน่วยหน่อย อืม อืม กินลองดู และอันนี้เป็นบะอืออ่อนค่ะ นี่
น้ำจิ้มอันนี้รู้สึกว่าออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆมันอร่อย
อืม อร่อยเหรอ เจียวเปรี้ยว ใส่มะนาว อืมจำผักเจียวบัดนี้รอบนี้ <laughs> ถ้าปลาหมดบอกแม่นะ
อือฮึ หมดเกลี้ยงได้เสมอ
เห็ดฟาง อืมเก่งมาก อืมผักนี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ลองดู มันจะหวานไหม
ขมขมหวานหวาน ยังก็ชอบอันนี้มากกว่า
ฟักทอง
อือฮึ
อืมชอบก็กินเยอะๆมัน เป็นไงหัดกินเผ็ดอร่อยไหม
อร่อย เด็กๆกินเผ็ด ตอนตอนกับเด็กๆเนี่ยอยู่อนุบาลกินเก่งเก่ง
เหรอ
ตอนที่แม่เอานั้นให้อ่ะ
จัดไปเลย
อืม
กินปลาบ่อยค่ะช่วงนี้
อร่อย
อืม กินง่าย ย่อยง่ายพร้อม อืม ยังไงข้าว เติมข้าวเหรอ
อือฮึ
คำใหญ่ๆ <laughs> ขอร้องด้วย แซ่บครับ เอาอะไร
เช็ดชู่ ขอบคุณค่ะ
ระวังมันติดมือนะ จับหนังปลาแล้วไปจับทิชชู่เห็นไหมเหมือนของแม่
มันไม่ติดมือครับ
โอเค ปลาช่อนตัวใหญ่
พอ ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใหญ่ เนี่ยจะเอาให้น้องโฟกัส เนื้อมัน กินแซ่บ แซ่บแซ่บหนึ่งปลาจ้ำแจ่วค่ะมันเนี่ย
นั่นแหละ เอ้า
อะไร
โอ้ เกือบตก
ของอร่อย
ลื่น
จับดีๆ
ของอร่อยจะตกได้ไง
อืม อย่างแซ่บ อืม ชิมไป
จิ้มแบบจริงๆเลย
อืม แสดงว่าแซ่บอีหลี คันกินปะเนี่ย <laughs> หิวข้าวพร้อมแม่นบ่
ใช่แล้ว
เอาหมดกัด
เนี่ย
อืม มันเจาะอะไรไม่รู้
ก็ไม่ได้ซื้อมาหรือว่าไว้นะ
แซ่บมาก อืม อืม
ข้าวหมดเกลี้ยง
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
อืม
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว อิ่มแล้ว
ปั่นบางไงกินหลายอยู่
กินสักหารเนี่ย แค่เชื่อ อ๋อค่ะ
ฟักทองติดเต็มมือเลย
<laughs>
อืม ข้าวเต็มติ๊บ ยังอยู่เครื่องติ๊บ <laughs> โฟกัสกับแม่กิน
อร่อย
พอแล้วค่ะ เอาอีกแล้ว
เอามาเช็ดน้ำมูก
เผ็ดออก เมนูบ้านๆเฮากินยามใดก็แซ่บอะค่ะ เอาเลยเด้อค่ะบัดนี้อ่ะวางไว้ สิไปแล้วนะคะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ